มื้อนี้ฝนตกก็เลยย่างลงมาเบิ่งข้าวแหม เดือนสิบสองแล้วฝนก็ยังตกอยู่แหม โอ้ย จักมันเป็นจั่งใดฝนดีคักปีนี้ ก็เลยสิมาเบิ่งข้าวอีแม่น้า ลาวบอกว่าไปถ่ายเบิ่งข้าวให้เขา ให้ผู้บ้านอื่นเบิ่งดู ของเขาเป็นคือกันอยู่บ่ เพิ่นว่า ของแถวเฮาคือเป็นจั่งซี้ เดี๋ยวสิให้เบิ่งนำกันว่าเป็นแนวใด ของบ้านหมู่เจ้าเป็นบ่ ข้าวนี่แม่ เจ้าเบิ่ง มันเป็นจั่งซี้แหม มันเป็นโรคแหม ส่วนที่ออกก็ออก ส่วนบ่ออกก็อยู่จั่งซี้นะแหม ส่วนที่ยังบ่ออกก็เบิ่ง เป็นเวิงเป็นเวิงอยู่ ส่วนออกก็เป็นลักษณะประมาณนี้ล่ะ ข้าวเป็นโรค เขาว่าปีนี้น้ำมันหลาย เป็นหมดเลยได้ของน้าได้นี่ ท่งของน้าได้นี่ เป็นหมดเลยได้นี่ มันสิมีข้าวกินบ่ล่ะบาดนี้ เบิ่ง เวิงนั่นก็เป็น เป็น เป็นเวิง เป็นเวิง เป็นนั่นอยู่ ส่วนขึ้นก็ขึ้น ส่วนก้มก็ก้ม อันหม่องต้นกอยังบ่เกิดก็ยังบ่เกิด โอ้ย จะเป็นหยังเนาะปีนี้เนาะ ฝนก็ดีดีดอก บ้านหมู่เจ้าเป็นคือกันบ่นี่ มันสิได้กินข้าวบ่นี่ อืม ลักษณะมันจะเป็นแบบนี้แหละเนี่ย เป็นหมดเด้ ของน้าพู้น ยาวไปฮอดพู้น ช่วงตอนนั้นข้อยมาดำซอยลาวพู้น ขึ้นไปฮอดพู้นล่ะ เป็นหมด โอ้ เนาะ เป็นกันอยู่บ่ มาเว้าให้กันฟังแหน่เด้อ ว่าคือทางนี้มันคือเป็นแท้ นี่ มันบ่ได้งามนะ บ่มีฮอดข้าวกินนะปีนี้ โอ้ ต่อ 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 ฝนก็ตก ฝนก็ยังตกอยู่ได้นี่ ตอนนี้ก็ได้ ตีห้า ตกก็ตกบ่แฮงดอก พอรินเหยาะไปแยะมา พอตากข้าวก็พอแบบว่าขี้คร้านนะแหม ไปไสมาไสก็บ่ได้ไป ต้องได้เฝ้าอะ นี่ บ่งามเลยปีนี้ เบิ่งข้าว โอ้ เบิ่งเอาเด้อ พุ้นเด้อ พุ้นน่ะ เป็นคือกันหมด เป็นหลายเจ้าอยู่เด้ เดี๋ยวสิให้เบิ่งทางนี้ อันนี้ของอันญาติพี่น้องกันนี่ล่ะ ส่วนที่สุกเด้นี่ จะเบิ่งส่วนที่มันสุกนี่ อันนี้คือส่วนที่มันสุก แต่ว่าเป็นนี่ เบิ่งติล่ะ อันส่วนยังบ่สุก อันต้นที่มันนั่น เป็นเวิงๆ ว่างๆ อยู่น่ะ ยังเขียวอยู่พุ้น โอ้ โอ้ย ส่วนสุกก็สุกพุ้น แต่พุ้นก็ยังเขียวอยู่ โอ้ย เนาะ ปีนี้เนาะ เบิ่ง เบิ่งไฮ่นี่แหม ไฮ่นี่แฮงตลกคักนี่ อันกอนี่มันสุกแล้วนี่ นี่ นี่ แล้วรอไปนี่ นี่ ว่าข้างในมันยังเขียว บางต้นก็ยังบ่ขึ้น โอ้ <laughs> พุ้น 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 เป็นขุม เป็นขุมอยู่พุ้น โอ้ ตายหมดไฮ่นี่แฮงหลาย อ้าว สิได้กินบ่ล่ะข้าว ไฮ่นี่แฮงหลายนี่เบิ่ง หลายคัก เป็นหมด